สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหรือว่าสาธิตนะครับเป็นตู้กาแฟออนไลน์ MyStar นะครับว่ามีการใช้งานยังไงหรือว่าอุปกรณ์ภายในเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะอันแรกเลยฮะหน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับตรงนี้เอาไว้ทัชสกรีนหรือการสั่งการเติมเงินหรือว่าการสั่งซื้อเครื่องดื่มต่างๆก็สามารถ แตะที่หน้าจอได้เลยอันต่อมานะครับช่องใส่เหรียญตรงนี้นะครับผมอันนี้ช่องใส่ธนบัตรนะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นลำโพงนะฮะแล้วก็ ตัวนี้เป็นที่สแกนบาร์โค้ดสำหรับการจ่ายบิลต่างๆนะฮะค่าน้ำค่าไฟค่าบริการต่างๆก็มาสแกนบาร์โค้ดจ่ายได้เลยอันนี้เป็นช่องเสียบบัตรประชาชนนะครับและส่วนถัดมาเลยนะฮะก็จะเป็นช่องหรือว่าจุดรับเครื่องดื่มนะฮะเปิดแล้วก็เอามือหยิบเครื่องดื่มออกมาได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะฮะเป็นอุปกรณ์ภายในตู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยปึ๊บอันนี้ฮะคือการเปิดตู้มีกุญแจอยู่ด้านข้างนะครับ2อันหมุนเปิดได้เลย โอเค อันนี้คือเปิดตู้เข้ามาแล้วนะครับครับเมื่อเราเปิดตู้มาแล้วนะฮะเราก็จะเห็นอุปกรณ์ภายในตู้กาแฟนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะครับเป็นบอร์ดพร้อมหน้าจอนี่เป็นเครื่องรับเหรียญเครื่องรับแบงค์นะฮะอันนี้เป็นตัวอ่านบัตรประชาชนอันนี้เครื่องสแกนบาร์โค้ดแล้วก็ลำโพงส่วนช่องนี้นะครับเป็นช่องใส่แก้วช่องนี้เนี่ยใส่แก้วได้ถึง80แก้วด้วยกันนะฮะแนะนำให้ใส่80แก้วมันจะพอดีนะครับและส่วนตรงนี้นะครับเป็นช่องปล่อยแก้วนะฮะตรงนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับสำหรับการปล่อยแก้วนั่นเองนะฮะแล้วต่อมาเลยเรามาดูข้างในอีกทีนึง นะฮะข้างในอันนี้จะเห็นเลยอันนี้เป็นกล่องใส่เครื่องดื่มนะฮะ1 2 3 กล่องด้วยกันนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นถาดรองนะครับผมและส่วนตรงนี้เป็นกล่องใส่เงินและใส่เหรียญสามารถล็อกกุญแจได้ด้วยนะครับ นี่แล้วก็ออกมาได้นะฮะกล่องใส่เงินและใส่เหรียญเวลาเราหยอดเงินหยอดเหรียญก็จะอยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะครับเรามาดูด้านล่างกันนะครับก็ถังนี้จะเป็นถังน้ำนะฮะถังน้ำตรงนี้ก็คือจะดูดน้ำขึ้นไปนะครับเพื่อทำการ ทำเครื่องดื่มนั่นเองส่วนถังนี้นะครับหรือว่าสายตรงนี้เนี่ยมันจะต่อเข้ากับถาดอันนี้ในกรณีที่ล้างท่อนะครับล้างท่อทั้ง3อันอันนี้น้ำก็จะไหลลงถาดและน้ำในถาดเนี่ยก็จะเป็นน้ำเสียที่ลงมาตรงนี้นั่นเองนะครับแนะนำนะครับตรงนี้เนี่ยให้หา ถังน้ำขนาดประมาณนี้นะครับเอามาใส่ไว้ได้เลยนะฮะส่วนถังน้ำที่น้ำดีเนี่ยที่เติมขึ้นไปทำเครื่องดื่มเนี่ยก็ตรงนี้เนี่ยเราจะแถมไปให้อยู่แล้วในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูกค้าหามาให้อาจจะเป็นถังน้ำหรือว่า ถังอะไรยังไงก็ได้ครับเป็นภาชนะที่สามารถใส่น้ำตรงนี้ได้นะครับต่อไปนะครับผมจะเข้าเมนูการจัดการเครื่องดื่มให้ดูกันนะครับตรงนี้เราจะเห็นนะฮะจะมีการ reset น้ำ reset ผง 1 2 3นะครับแล้วก็จำนวนแก้วแล้วก็ reset น้ำทิ้งนะฮะถามว่ามีไว้ทำไมนะครับตรงนี้หนึ่งและเราสามารถดูปริมาณน้ำได้ว่าเหลือเท่าไหร่ไม่ต้องเปิดตู้ดูนะครับเราสามารถดูปริมาณผง 1 2 3 ได้โดยที่ไม่ต้องเปิดตู้ดูนะครับดูจำนวนแก้วตรง reset น้ำทิ้งตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะน้ำทิ้งเนี่ยว่าน้ำทิ้งของเราจะเต็มหรือยังเราจะได้ทำการจัดการเอาน้ำไปทิ้งทำการเติมน้ำนะฮะเติมผงและเติมแก้วโดยการ เข้ามาเช็คหน้าที่เมนูตรงนี้ได้นะครับในกรณีนี้เมื่อมีการเติมน้ำเติมผงเติมแก้วและน้ำทิ้งตรงนี้นะครับได้ทำการเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถกด reset น้ำ reset ผง 1 2 3 แล้วก็เลือกจำนวนแก้วที่เติมเข้าไปได้เลยนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับเราดูตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กดยกเลิกได้เลยนะฮะค่าทั้งหมดก็จะ reset กลับมาตั้งต้นตั้งแต่แรกใหม่นั่นเองก็คือขั้นตอนการจัดการเมนูเครื่องดื่มนะฮะสำหรับเจ้าของตู้นะครับเอาไว้เช็คปริมาณน้ำปริมาณแก้วและปริมาณผงนะครับก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้บริการหน้าตู้เป็นการเติมเงินกับ การกดเครื่องดื่มกันนะครับ อย่างแรกนะฮะแตะเข้าไปที่หน้าตู้นะครับจะมีให้เลือกบริการเติมเงินและบริการอื่นๆจะอยู่ซ้ายมือนะฮะอันขวามือนะครับก็จะเป็นการจำหน่ายเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตบริการเติมเงินกันนะครับให้เลือกไปที่บริการเติมเงินและบริการอื่นๆแตะเข้าไปเลยนะฮะหลังจากนั้น
สวัสดี
ให้เลือกเติมเงินมือถือนะครับ
กรุณา ที่ท่านต้องการ
กรุณาระบุเบอร์โทรศัพท์
ระบุ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ กดหน้าต่อไปเลยครับ
กรุณาเลือกราคาที่ต้องการ
แล้วก็เลือกราคานะครับที่ต้องการจะเติม
กรุณาหยอดเหรียญหรือแบงก์อย่างช้าๆ
นะฮะ
เพื่อป้องกันความผิดพลาด
นะครับแล้วก็ ใส่เหรียญนะครับหรือใส่แบงค์นะฮะตามจำนวนที่ต้องการที่เลือกเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับเป็นบริการการจำหน่ายเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจะอยู่เมนูทางด้านขวามือก็กดเข้าไปเลย นะเลือกกาแฟเลือกโกโก้เลือกชาเขียวเลือกเครื่องดื่มที่จะต้องการได้เลยนะฮะแตะเข้าไปนะครับ
กรุณาชำระเงินสดหรือสแกน QR Code ด้วยโมบายแบงกิ้ง
ก็จะใช้เงินนะฮะหยอดเข้าไปช่องใส่เหรียญก็ได้หรือจะสแกนจ่ายด้วย QR Code Mobile Banking ของเราก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการหยอดเหรียญเพื่อรับเครื่องดื่มกันนะฮะ เมื่อหยอดเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับ
การทำรายการเสร็จสิ้น กรุณารอสักครู่เพื่อรับ SMS ยืนยัน ขอบคุณที่ใช้บริการ
นี่นะฮะเมื่อหยอดเหรียญเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องก็จะทำการทำเครื่องดื่มออกมาให้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับเครื่องดื่มกันที่จุดรับเครื่องดื่มกัน โอเคเมื่อกระบวนการ ทำเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วเปิดเลยครับเปิดได้เลยเปิดแล้วก็หยิบนะฮะนี่เลยนี่ ฝานะฮะจะเห็นว่า แน่นหนาทีเดียวไม่ต้องกลัวว่ากาแฟจะกระฉอกออกมานะฮะเปิดแล้วหยิบได้เลยนี่นะครับนี่ก็คือกาแฟ ที่ออกมาจากตู้กาแฟออนไลน์ MyStar นะครับ โอเคครับเราก็ได้สาธิตวิธีการใช้งานแล้วก็แนะนำอุปกรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครนะฮะที่สนใจเป็นเจ้าของตู้กาแฟออนไลน์ MyStar ตู้นี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 02-105-4418 นะครับหรือ Line @mystar.co.th Facebook เราก็มีนะครับ Facebook เนี่ยเราพิมพ์ช่องค้นหาพิมพ์คำว่า MyStar แล้วก็จะเจอเพจเราทันทีนะครับก็สามารถเลือกช่องทางติดต่อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ